รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อมนี่เราทำงานด้วยกันมาแล้วกี่ปีอะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้วค่ะพี่โจ
โอ้3 ปีนี่มันก็นานเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ๋อมเชื่อไหมว่าการทำงานด้วยรอยยิ้มเนี่ยนะ จะทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุข
จริงค่ะพี่โจอ๋อมเห็นด้วยนะคะแล้วอ๋อมก็ยิ้มทุกครั้งค่ะที่มาทำรายการนี้นะคะเพราะว่ามีแต่เรื่องราวดีๆที่ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้ค่ะ
แหมวันนี้พูดจาดีมากๆแต่ก็มีอีกหนึ่งความเชื่อนะอ๋อมที่เขาว่ากันว่าถ้าเกิดเรายิ้มทุกวันเนี่ยทำให้สิ่งดีๆต่างๆเข้ามาสู่ในชีวิตเรา
ตอนนี้เนี่ยอ๋อมยิ้มไม่หยุดเลยค่ะแล้วพี่โจ้ล่ะคะยิ้มหรือยังคะ
พี่เนี่ยกำลังจะยิ้มและก็จะชวนอ๋อมเนี่ยมาส่งรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมด้วย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปี
สวัสดีค่ะ
5 นะครับปีนี้เราก็ยังคงตามหาเด็กดีเด็กที่มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระและความสนุกมากมายค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนค่ะก็มาอยู่กันที่โรงเรียนวัดเพรางายจังหวัดนนทบุรีค่ะเราจะมาตามหาเด็กดีเด็กที่มีความซื่อสัตย์ที่จะมาเป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับนั่นก็คืออุปกรณ์กีฬาจาก Mountain และผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
และวันนี้นะคะรายการของเราค่ะก็มีสาระและความสนุกมากมายเลยนะคะก่อนอื่นค่ะเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ได้ชมไฮไลท์ไปแล้วเนี่ยอ๋อมอยากดูรายการเต็มๆเลยค่ะพี่โจ
อ๋อมได้ดูแน่นอนแต่ก่อนที่อ๋อมจะได้ดูอ๋อมต้องไปฟังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเนี่ยเล่าถึงการปลูกฝังน้องๆให้เป็นเด็กดีมีคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันก่อนนะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเรามีคำขวัญก็คือลูกเพรางาย มีสัมมาคารวะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่วนเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยเราก็จะเน้นมากนะคะ อย่างวันนี้ที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการคัดแยกขยะนะคะ เราก็จะสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้ว่าขยะส่วนไหนอยู่ตรงส่วนไหนบ้าง เด็กๆก็จะรู้แล้วพอในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็จะแยกขยะได้ถูกต้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความซื่อสัตย์ของตัวเอง พอเขาออกไปสู่ชุมชนนะคะเขาก็จะได้นำความรู้เหล่านี้ค่ะ ไปใช้ได้ต่อไปสำหรับน้องโบเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะ ตอนนี้ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ น้องโบเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนมากนะคะ น้องโบเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะในทุกกิจกรรม อย่างตอนเช้าเวลาที่เราเข้าแถวสวดมนต์เคารพธงชาติเนี่ยน้องก็จะเป็นผู้นำในการนำร้องเพลงชาติสวดมนต์ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เราขอตัวแทนหรือขออาสาสมัคร น้องโบก็จะเป็นคนแรก ๆ ที่ออกมาที่จะให้ความร่วมมือกับโรงเรียน ก็เป็นเด็กดีมาตลอดตั้งใจเรียนนะคะ อยู่ที่บ้านเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความกตัญญูช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเป็นเด็กดี
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆนะคะ และตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของเด็กดีเพื่อชาติกันแล้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้ไปทำความรู้จักกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราค่ะ
อ๋อมอ๋อมมาเร็วมาช่วยพี่หน่อย
โอเคค่ะพี่โจ
เดี๋ยวถือนั่นเลยโกย
โอเคค่ะ
มา นี่คือน้องโบนะอ๋อม
ค่ะ
พี่ถามน้องโบหน่อยสิน้องโบครับปกติอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยน้องโบทำงานจิตอาสาอะไรบ้างครับ
ทำตรงบริเวณที่พื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ เช่นหน้าเสาธงแล้วก็ปิดน้ำปิดไฟ เพื่อช่วยประหยัดน้ำประหยัดไฟค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
แล้วงานจิตอาสานอกโรงเรียนล่ะคะ น้องโบทำไหมคะ
ทำค่ะ
น้องโบทำงานจิตอาสานอกโรงเรียนอะไรบ้างคะ
ไปทำที่วัดค่ะ
โอ้เป็นเด็กดีมากเลยนะคะพี่โจ
ใช่พี่สงสัยมากเลยพี่ขอถามเราหน่อยสิว่าทำไมน้องโบถึงชอบทำงานจิตอาสาครับ
ทำแล้วมีความสุขค่ะ ยิ่งทำกับเพื่อนๆยิ่งมีความสุขค่ะ
โหสุดยอดมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรากวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้น้องโบอ่ะไปนั่งคุยกับเราเนาะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราอยากรู้เลย
ค่ะ ดีเลยค่ะพี่โจ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองนะครับนั่นก็คือน้องโบครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้น้องโบนะครับแนะนำตัวให้พวกพี่สองคนรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิพาดาพลเยี่ยม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
น้องโบนั่นเองนะคะ เป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ นอกจากว่าจะรักงานจิตอาสาแล้วก็ยังมีความเป็นผู้นำอีกด้วยนะคะพี่โจน้องโบเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าน้องโบทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับผู้นำบ้างคะ
เป็นผู้นำหน้าเสาธงค่ะ แล้วก็เป็นผู้นำสวดมนต์สรพัญญะค่ะ
นอกจากนี้นะครับน้องโบยังมีความสามารถพิเศษอีกด้วยซึ่งเราสองคนก็ทราบมาว่าชอบรำไทยเล่าให้พี่ฟังหน่อยทำไมเราถึงมาชอบการรำไทยอะครับ
หนูคิดว่าลำไทยเป็นวัฒนธรรม หนูอยากถ่ายทอดวัฒนธรรมค่ะ
แล้วเราได้มีโอกาสไปแสดงที่ไหนบ้างหรือยังครับ
ได้มีโอกาสไปแสดงในงานของโรงเรียนต่างๆค่ะ
นี่ได้ไปโชว์ฝีมือด้วย
ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เป็นเด็กไทยแล้วก็ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีกด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วน้องโบมีกีฬาที่ชอบไหมคะ
ชอบเปตองค่ะ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ฝึกความแม่นค่ะ
นี
อ๋อเพราะว่าต้องใช้สายตาด้วยใช่ไหมคะเวลาโยนลูกนะคะ
่ แล้วน้องโบครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคุณครูค่ะ เพราะจะได้นำความรู้ที่หนูมีไปสอนคนอื่นค่ะ
เก่งมากๆเลยนะคะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของความดีแล้วก็ความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะ น้องโบคิดว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์เนี่ยต้องเป็นยังไงคะ
ไม่พูดโกหกและไม่คดโกงค่ะ
ค่ะ
น้องโบครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์คิดว่าดีต่อตัวเรายังไงครับ
มีความภาคภูมิใจในตัวเองและเพื่อนๆรักค่ะ
แล้วน้องโบเนี่ยคิดว่าถ้าทั้งประเทศของเรามีแต่คนดีแล้วก็คนซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
เจริญก้าวหน้าและน่าอยู่ขึ้นค่ะ
ยอดเยี่ยมมากอยากให้น้องโบเนี่ยฝากถึงคนไม่ดีคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์หน่อยครับ
กลับมาทำความดีกันนะคะ
และนี่นะครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบมากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องโบไปเลยครับ
เย้
และประกาศนียบัตรค่ะ เราได้พูดคุยกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรากันไปแล้วนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของน้องโบยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในวันนี้น้องโบกับเพื่อนๆจะชวนเราไปทำกิจกรรมความดีกันด้วยนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับได้เวลาที่น้องๆจากโรงเรียนวัดเพลางายนะครับจังหวัดนนทบุรีจะมารณรงค์นะครับให้เด็กไทยทุกคนหันมาทำความดีและมีความซื่อสัตย์กันครับผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่าความซื่อสัตย์ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดลงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงาน
การล่าช้ามิได้หมายความว่าเป็นผู้ล้าหลังอย่ารีบร้อนเพราะกลัวว่าจะล้าหลังคู่แข่งควรพิจารณาด้วยความรอบคอบจะได้ไม่ผิดพลาด
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง ใช่แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้ครับน้องๆจะมาชวนพวกเรา2คนนะครับไปทำกิจกรรมความดีกันนะครับแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องถามคุณครูผู้นำกิจกรรมของเราครับสวัสดีครับครูซัมครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูซามครับกิจกรรมความดีของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
โรงเรียนเราได้จัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆรณรงค์การคัดแยกขยะให้ถูกประเภทค่ะ กับชุมชน เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้กับโรงเรียนด้วยค่ะ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนนะคะ น้องๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ โอเคค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับเชิญครับครูนำไปเลยครับ
ทำความดีกันไปแล้วนะคะ เรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันดีกว่าค่ะว่ามาทำความดีในวันนี้ได้อะไรบ้างค่ะ วันนี้มาทำความดีได้อะไรคะ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้นำการคัดแยกขยะมาเผยแพร่ให้ชุมชน เพื่อจะให้ชุมชนสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ สุดยอดเลยนะคะอ่ะฝั่งนี้บ้างค่ะ มาทำความดีในวันนี้ได้อะไรคะ
ภาวะตอนนี้นะคะ ขยะล้นชุมชน หนูก็เลยรู้สึกเพื่อให้ชุมชนนั้น รู้ว่าการคัดแยกขยะนั้นสามารถลดขยะได้ค่ะ
และกิจกรรมความดีของน้องๆในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างจิตสำนึกรักชุมชนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการทำความดีเพื่อชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้ชุมชนของน้องๆเองเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับอ๋อม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะ ที่พาพวกเรามาทำความดีกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ
พอเห็นน้องๆนะครับเป็นเด็กดีและก็เด็กเก่งแบบนี้นะครับทางรายการขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนวัดเพางายจังหวัดนนทบุรีครับเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะการลดปริมาณขยะนะครับเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณมนตรีเงินดีจากบริษัท Green Style จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มให้ความรู้กับน้องๆกันเลยค่ะ
เรามาจัดการขยะกัน เขาเรียกว่าหลักการ 3R ครับ Reduce คือการลดการใช้ ถ้าหนูไม่ใช้ ก็จะไม่มี ขยะ ที่จะต้องมานั่งแยก การลดการใช้อย่างเช่นครับ ใช้ถุงผ้าแทนอย่างนี้ใช่ครับ จากเดิมที่เราต้องไป เอากล่องโฟมมาจากร้านค้าครับ เราทำไงครับหิ้วปิ่นโตไปด้วย อีกอันหนึ่งครับ Reuse ใช่เลยที่น้องตอบครับ คือ ใช้ ซ้ำครับ มีขยะเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันเอาไปทำอะไรไม่ได้ ก็เอามา ปรับปรุงหรือเอามาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สามารถที่จะเอากลับมาใช้อาจจะเปลี่ยนสภาพก็ได้นะครับ หรือว่าไม่เปลี่ยนสภาพก็ได้ แล้วเอามาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ และอีกอันหนึ่งครับ อันสุดท้าย รีไซเคิลคือเขาจะเอาขยะที่สามารถรีไซเคิลครับไปผ่านกระบวนการทางโรงงานนะครับ แล้วก็เอากลับมาเป็นสินค้าใหม่ให้เราใช้ อย่างเช่นกระดาษครับ ถ้าน้องๆเคยสังเกต เคยเห็นปกแบบนี้ไหมครับ นี่แหละครับกระดาษรีไซเคิลมีกรรมวิธีของเขาครับ แล้วก็พอสุดท้ายแล้วเขาก็ตีมาเป็นกระดาษ แผ่นใหม่ นะครับ ซึ่งออกอาจจะสีไม่สวยมาก แต่อันนี้ครับช่วยลด ปริมาณขยะของประเทศไทยได้ แล้วก็ของโลกได้ด้วย เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาให้น้องๆมีสิ่งประดิษฐ์ครับจากสิ่งเหลือใช้ น้องๆสามารถที่จะเอาเสื้อผ้า ชิ้นที่ไม่ได้ใช้เนี่ยครับสามารถเอามาทำเป็นกระเป๋าได้
สำหรับ DIY ที่จะมาชวนน้องๆประดิษฐ์กันในวันนี้ก็คือถุงผ้าจากเสื้อยืดไม่ใช้แล้ว วิธีการทำก็คือนำเสื้อยืดไม่ใช้แล้วมาตัดช่วงคอให้เป็นรูปตัว U และตัดแขนเสื้อออกทั้งสองข้าง ตัดชายเสื้อให้เป็นริ้วๆแล้วผูกชายเสื้อเป็นคู่ๆเพื่อทำเป็นก้นกระเป๋า เพียงเท่านี้ก็จะได้ถุงผ้าเก๋ๆกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราลองไปดูฝีมือของน้องๆกันบ้างดีกว่าค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของขยะวิธีการลดขยะนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของน้องๆนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้พี่มนตรีช่วยสรุปให้น้องๆฟังอีกสักครั้งนะครับว่าน้องๆได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
ครับวันนี้น้องๆนะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะครับตั้งแต่ลดการใช้ใช้ซ้ำแล้วก็สามารถที่เอาไปเพิ่มมูลค่าให้กับขยะได้นะครับซึ่งน้องๆสามารถที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ สามารถที่จะลดปริมาณขยะให้กับชุมชน แล้วก็ประเทศชาติด้วย แล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะให้กับน้องๆนะคะก็เพื่อหวังว่าน้องๆจะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนชุมชนแล้วก็ประเทศของเรารวมถึงโลกของเราด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีมากๆค่ะที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ และในช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะครับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องนะครับเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์
ถึงช่วงเวลาของความสนุกสุดสร้างสรรค์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะมาชวนน้องๆเล่นเกมสนุกๆกันนะครับกับเกมที่มีชื่อว่าปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์ครับโดยเกมนี้นะครับก็จะให้ความรู้ในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็ความซื่อสัตย์ด้วยถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็น2ทีม ทีมละ5คน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำสุภาษิตที่เกี่ยวกับความดี ความซื่อสัตย์ โดยถามว่าภาพนี้คือสุภาษิตใด เราจะให้แต่ละทีมต่อแถวนำป้ายวงกลมที่เป็นโลโก้สหพัฒน์ไปแปะคำตอบที่ถูกต้องตามภาพ 1 คนต่อ 1 ป้าย จนครบ 5 คน ทีมไหนแปะได้ครบและถูกต้องมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับหลังจากที่พวกเรานะครับชมกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะเข้าแข่งขันครับอ๋อมเราต้องเช็คความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันหน่อยเริ่มต้นด้วยขวามือของผมครับสีชมพูผู้แข่งขันสีชมพูพร้อมไหมครับ
ค่ะ
กองเชียร์สีชมพูพร้อมไหมครับ
มาดูฝั่งสีแดงกันบ้างนะคะผู้เข้าแข่งขันทีมสีแดงพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะกองเชียร์ทีมสีแดงพร้อมไหมคะ
โอเคครับถ้าเกิดพร้อมทั้งสองสีแบบนี้แล้วผู้แข่งขันทั้งสองสีครับเชิญเข้าประจำที่ครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วสีแดงสู้สู้สีแดงสู้สู้
เร็วเร็วเร็ว เร็ว กลับไป เร็ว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  เร็ว เร็ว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 
เร็ว
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง เอาละครับและทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมสีชมพูนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนี่รับรางวัลไปเลยนะครับแต่ทีมสีแดงก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรับรางวัลปลอบใจไปเช่นกันครับขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงด้วยนะครับ เอาละครับส่วนตอนนี้ครับได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกนะครับใจซื่อมือสะอาดหมายถึงการเป็นคนดีคนซื่อสัตย์ไม่คดโกงครับ
คำต่อมาค่ะคนดีผีคุ้มนะคะก็หมายถึงคนทำดีเมื่อถึงคราวมีเหตุคับขันแม้เทวดาหรือผีสางก็มาช่วยปัดเป่าคุ้มครองค่ะ
คำต่อมานะครับผมทำนาบนหลังคนหมายถึงคนที่เห็นแก่ได้ชอบหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองโดยวิธีการเบียดเบียนขูดรีดเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นครับ
คำต่อมานะคะชี้โพรงให้กระรอกค่ะก็หมายความว่าชี้ช่องทางชั่วให้คนไม่ดีค่ะ
และคำสุดท้ายครับหน้าไหว้หลังหลอกนะครับก็หมายถึงคนที่มีพฤติกรรมต่อหน้าเราอีกอย่างหนึ่งลับหลังเรากลับทำอีกอย่างหนึ่งนะครับโดยลักษณะทั่วไปของคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีลักษณะนิสัยที่เรียกว่าปากไม่ตรงกับใจผสมอยู่ด้วยนั่นเองครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ แต่ตอนนี้นะครับผมเรามีอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับจากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติมาฝากกันครับ
2021 ปีแห่งความหวังของคนไทย แต่ความหวังกลับพังในพริบตา เพราะโควิดระลอกใหม่ที่เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์เพราะลักลอบขนแรงงานเถื่อน ไม่ซื่อสัตย์เพราะลักลอบเปิดบ่อนการพนัน ไม่ซื่อสัตย์เพราะลักลอบมั่วสุมแอลกอฮอล์ แต่ความหวังจะกลับมาอีกครั้ง ถ้าเราช่วยกัน ทำให้ปี 2021 เป็นปีแห่งความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
การแข่งขันบังคับให้ต้องใช้สมอง การแข่งขันคือการที่ทำให้คนเราต้องคิดและตื่นตัวเสมอ ทำให้เกิดการพัฒนาความสามารถตลอดเวลา
ในวิกฤตโควิด -19 เราสู้ปกป้องตัวเองกับแทบตาย แต่สุดท้ายก็ไร้ค่า เพราะว่ามีคนในสังคมที่ไม่ซื่อสัตย์ ลักลอบขนแรงงานเถื่อน หลบเลี่ยงการกักตัว เปิดบ่อน ถึงเวลาที่เราต้องกระตุ้นภูมิคุ้มกันในตัวเอง ด้วยวัคซีนที่ไม่ต้องรอ วัคซีนที่เรียกว่าความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เพื่อตัวเอง ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลาความอร่อยที่น้องๆรอคอยแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีนั่นเองครับซึ่งช่วงนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
ซื่อสัตย์ดอกกะหล่ำผัดไข่ใส่กุ้งครับ
ค่ะวันนี้เมนูของเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับเป็นบะหมี่ซื่อสัตย์ครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสครับและปลากระป๋องซื่อสัตย์ครับปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับ
แล้วก็จะมีกุ้งสดกับไข่นะคะมีผักต่างๆค่ะก็จะมีดอกกระหล่ำ ต้นหอมแล้วก็แครอทค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมโซเดียมต่ำ ซอสปรุงรสถั่วเหลือง น้ำตาลอ้อยแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีน้ำมันมะพร้าวแล้วก็กระเทียมครับ
ตอนนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
เริ่มต้นด้วยการ
เรามาลวกบะหมี่กันเลยครับ ลวกประมาณ3นาทีครับเราจะได้เส้นที่เหนียวนุ่มกำลังดีนะครับ บะหมี่ของเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพักเส้นของเราไว้ก่อนครับ
ครับ
ถัดมาแล้วก็จะมาตั้งกระทะใส่น้ำมันผัดกันก่อนนะครับ
ค่ะเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปนะคะ
ใส่กระเทียมครับ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วครับแล้วก็มาผัดกันต่อเลยครับใส่กุ้งลงไปเลยครับ
อ่า
วันนี้กุ้งแน่นๆเลยนะคะ หลังจากที่ใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดต่ออีกนิดนึงให้กุ้งสุกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ
ครับ ตอนนี้ กุ้งก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
ใส่ไข่ไก่2ฟองนะคะแล้วก็ผัดต่อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราใส่บะหมี่ที่ลวกกันไว้เลยนะครับ ก็มาใส่แครอทกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตามด้วยดอกกระหล่ำครับ
ตอนนี้เนี่ยผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เรามาปรุงรสเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ใส่อะไรก่อนคะ
เริ่มจากซอสหอยนางรมโซเดียมต่ำครับ ซอสปรุงรสถั่วเหลืองครับ และซีอิ๊วขาวครับ และตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ
ทีนี้นะคะ เราก็จะผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ
ใส่ต้นหอมนะครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายเรามาเพิ่มความอร่อยกันอีกสักนิดนะครับด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ตัวโตของเราครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูซื่อสัตย์ดอกกระหล่ำผัดไข่ใส่กุ้งครับแค่นี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยได้โดยไม่ใส่ผงชูรสครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เมนูของเราหน้าตาน่ารับประทานมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะ น้องๆ คะ เมนูซื่อสัตย์ดอกกระหล่ำผัดไข่ใส่กุ้งของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
และวันนี้นะครับก็ได้เห็นน้องๆจากโรงเรียนวัดเพรางายจังหวัดนนทบุรีเป็นทั้งเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้นะครับพวกเราก็มีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากขอมอบความสุขกลับคืนให้กับน้องๆนะครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลระดับโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับและของทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆ มาได้ที่รายการของเรานะคะ ได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 5 สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ